เดี๋ยวครับเดี๋ยวขออนุญาตนวดตรงนี้นะพี่นะเพราะว่า มันจะได้ มีแรงยืดหยุ่นนิดนึงนะครับ โอเคครับ ขับตามที่พี่สะดวกเลย อ่า โช้คอัพ Eibach กับ All New MU-X สองพันยี่สิบสาม มาดู feel กันมาดู feel ก่อนหน้านี้ไปต่างจังหวัดเจอทางอย่างนี้บ้างไหมพี่
เออ
เป็นไงครับ
โอ้โหหัวสั่นหัวคอน
แล้วพอใส่เป็น Eibach เป็นไงพี่ความรู้สึกเบื้องต้น
โอเคนะ มันเหมือนแล้วมันมันก็ ถามว่ามันมันมันไม่นุ่มเท่านู้นแต่อันนู้นมันนุ่มแล้วพอมันยุบแล้วมันมันย้วย
ครับ อ๋อ
ย้วยไม่เลิกแต่พออันนี้มันมันพอมันลงมาแล้วมันขึ้นมาเลยก็
มัน ครับ
อยู่เลย
ครับก็เหมือนกับว่ามันลงแล้วมันมีแรงซับพอขึ้นแล้วหยุดถูกไหมพี่
ใช่ ใช่ อันนั้นถ้าเป็นอันนั้นมัน
อันนั้นพอ
อย่างเงี้ย
ครับ
โอ้โห
เอาง่ายเลยโค้งเหมือนเรือเลย
ใช่ต้องหยุดอ่ะต้องหยุดแล้วค่อยๆหยอดไปใหม่ถ้าอย่างเงี้ยโอ้โหหมดสิทธิ์เลย
อ๋อ คือเวลา ลงหลุมปุ๊บนี่เราจะต้องหยุดรถเพื่อชะลอ
ใช่ ใช่ให้มันหยุด
แล้วค่อย แล้วค่อยๆเริ่มไปใหม่แต่
ใช่ถ้าอย่างเงี้ยไปเลยถึงมันก็โอ้โหถนนขนาดนี้เนาะ
ครับ ครับ
เนี่ยเนี่ยไปได้
อันนี้ก็เหมือนกับว่าเรามา จำลองเหตุการณ์ในสภาพถนนการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันเลยพี่
โอเคเลยแหละ
อันนี้คือเราไปต่อได้เรื่อยๆเลยถูกไหมครับ
ใช่ไม่ต้องหยุดถ้าเป็นโช้คเดิมนะอย่างเงี้ยต้องหยุดแล้วไปต่อไม่ได้แล้วแบบหัวสะบัดหมดแล้วอ่ะ
ครับผม พวงมาลัยก็ แบบ control ง่ายขึ้นไหมครับ
ง่ายขึ้นแล้วโอ้โหถ้านั้นแบบ ไม่มีเวลาจะมาหมุนพวงมาลัยแล้วอ่ะแค่นั่งให้อยู่กับที่ก่อน โอเคเลยอ่ะ
โช้คหนึ่งชุดกับสปริงเดิมๆอุปกรณ์ติดรถเอาอยู่แล้วใช่ไหมพี่เนาะ
อยู่เลยครับอย่างนี้
จบเลยไม่ต้องไปจ่ายอย่างอื่นเพิ่มเลยใช่ไหมพี่
ใช่ พอเลยเนี่ยเหลือๆเลย
ครับ
โอเคเลย
เอาจริงๆนะทางถ้าเป็นทางเนี้ยแล้วโช้คเนี่ยมันไปต่อเนื่องไม่ได้จริงๆอ่ะ
จริงๆครับโอ้โห
อันนี้คือมันแบบมันไปต่อเนื่องได้คือเราสามารถที่แบบว่า
ใช่
ลูดไปได้อะไรไปได้
ลูดไปได้เลย อย่างนี้พอมันลงลงแล้วมันขึ้นมาแล้วมันหยุด
ครับ
เนี่ย เนี่ย เนี่ยเด้งก็หยุดเลยโอ้โหอันนั้นมัน มันโค้งเป็นเรือ
มันเกินที่จะเราจะรับได้ใช่ไหมพี่
อันนั้นไม่ไหวเนี่ย เนี่ยโอเคเลย
ถ้าเขาลาดยางหรือทำคอนกรีตที่ดีทีนี้ผมก็หมดถนนที่จะรีวิวแล้วครับ
หมด
<laughs> คือที่มาลองอย่างนี้เนี่ยประการแรกเลยเนี่ยคือระบบ monotube เนี่ย ถ้าเราไม่ขึ้นสุดลงสุดเอาน้ำหนักรถเป็นตัวช่วยใช่ไหมครับเอาไว้ลองอย่างเงี้ยมันจะตึงครับ มันจะตึงแต่พอเราพายมาอย่างเงี้ย จำลองเหตุการณ์จริงเลยเนี่ยนะครับมันจะ smooth ขึ้น นะครับ
ใช่อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวโอ้โหมั่นใจ
ครับ
อันนั้นอื้อหือไปเห็นโค้งทีอืมจะเข้าเวอร์
เวอร์ไหมพี่
เพราะเราแบบเคยเข้าได้ใช่ไหมสมัยก่อนนะเราใส่โช้คไป
ครับแต่ไปขวาเรื่อยๆนะพี่
แต่พออันนี้มันพอเราจะยัดเข้าไปเงี้ยโอ้โหเราเราเริ่มลังเลมึงจะเข้าไหมเนี่ยอะไรเงี้ย
อ่า คือ
อันนั้นมันย้วยย้วยมากย้วยเกิน
ครับ